โทษนะครับ ผมว่าคุณมานั่งตรงนี้ดีกว่านะครับ
ขอบคุณค่ะ ทำอะไรอ่ะ
เปล่านี่ครับ ผมก็แค่อยากให้คุณคนสวยอ่ะเข้าไปนั่งข้างในมันจะได้ปลอดภัย
เธอทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร ผมก็แค่ประคองอ่ะ กลัวรถตกหลุมอ่ะ คุณจะได้ไม่เป็นไรไง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ปล่อยฉันเถอะ
อยู่นิ่งสิ
ปล่อย
นี่คุณ ผู้หญิงเขาไม่เต็มใจอ่ะ ผมว่าคุณถอยมาห่างๆดีกว่านะ มานี่เลย
เฮ้ย นี่แกยุ่งอะไรด้วยวะ คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกหนังเหรอ
นี่คุณ ถ้าคุณไม่หยุดเนี่ย ผมจะบอกคุณลุงคนขับ ให้ไล่คุณลงจากรถเลยคอยดู
เออ ไม่ยุ่งก็ได้วะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ อยู่กับผมเนี่ยรับรองปลอดภัยหายห่วงครับ คุณลุงครับ ออกรถได้เลยครับ
ครับ
คุณครับ เดี๋ยวป้ายหน้าเนี่ยผมจะลงแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ป้ารถจอดแล้ว
รู้แล้ว
แล้วทำไมป้าไม่ลงล่ะ
ก็ไม่ได้จะลงสักหน่อย
เอ้า กวนปะเนี่ย กดกิ่งแต่ไม่ลง
ป้าครับ คือป้ากดกิ่งแล้วนะครับทำไมป้าไม่ลงล่ะครับ
ก็กดเฉยๆอ่ะ อยากกด มีอะไรไหม
ป้านี่ถ้าจะเพี้ยนนะ
เมื่อกี้ใครกดกิ่งแล้วไม่ลง
ป้าคนนี้ครับ
แล้วจะมายืนเท่ทำไมก็ลงไปสิ
ไม่ลง ก็กดเฉยๆ ไม่ได้จะลงสักหน่อย
อ้าวที่ป้าจะมาก่อกวนเหรอป้าลงจากรถไปเลยไปกดกิ่งแล้วไม่ลงมันยังไงฮะไปสิว่าให้ลง
เฮ้ยป้าอะไรของป้าเนี่ยปล่อยอยู่วะ
ไปเลยไปเลยนี่
โอ๊ย
ไปเลยนะไปเลยอย่ามากดกิ่งเล่นไม่ได้นะไป
ป้า เห็นว่าเป็นคนแก่ออกนะ
ไอ้พวกกระจอก
เฮ้ยกระเป๋าตังค์ฉันหายค่ะกระเป๋าตังค์ฉันหาย
เอาอะไรนะครับกระเป๋าตังค์คุณหายแล้วครับหายตอนไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทำยังไงดีเนี่ย
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะช่วยคุณยังไงดีอะ
ลุงคะอย่าเพิ่งออกรถค่ะลุง
มีอะไรอีกครับทีนี้
กระเป๋าตังค์ฉันหายค่ะกระเป๋าตังค์ฉันหายไป
ฮะ กระเป๋าตังค์หาย
ใช่ค่ะไม่รู้มันหายไปได้ยังไงก่อนขึ้นรถเนี่ยฉันยังเช็คอยู่เลยนะคะว่ามันอยู่ในกระเป๋าอะแต่ตอนนี้มันหายไปไหนไม่รู้อะค่ะ
ต้องมีคนขโมยไปสินะ
อ๋อผมไม่ได้เอาไปนะครับ
ผมก็ไม่ได้เอาไปครับ
ผมเพิ่งขึ้นรถมาไม่ได้เอาไปเหมือนกันครับ
ขอดูเป๋าใบนั้นหน่อย
เฮ้ยลุงเป็นตำรวจเหรอจะมาขอดูอ่ะ
ถ้าเองบริสุทธิ์ใจก็ต้องให้ค้นสิวะ
นี่ว่าไงถ้าไม่ให้ค้นเนี่ยฉันจะคิดว่าเธอเป็นคนเอาไปนะ
เอามานี่ ไม่มี
เป็นไปได้ไงวะ
ไม่รู้
นี่มึงไม่ได้เก็บไว้คนเดียวใช่ไหม
กูเปล่านะเว้ย
อ่ะเรียนไป เอาไงหนูกระเป๋าตังค์หาย ไปโรงพักไหมเดี๋ยวลุงพาไป
เอา ไปโรงพักเหรอครับ
เอ้าก็ใช่ดิทำไมต้องหน้าตาตื่นขนาดนั้นไอ้หนุ่ม
อ๋อเปล่าครับลุงไม่มีอะไรครับ ลุงผมว่าป้ายหน้าเนี่ยลุงจอดให้ผมลงก่อนก็ได้นะครับแล้วลุงค่อยไปโรงพักกันนะ
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลุงลุงลุง ลุงลุงลุงจอดจอดผมบอกให้จอดลุงลุง
เฮ้ยลุงปล่อยจอด
ลุงจอดเฮ้ยลุงเฮ้ย ลุงลุงเฮ้ยเฮ้ยลุงเฮ้ยอะไรของลุงเนี่ยลุงจอดลุง เฮ้ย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 ลุงอะไรของลุงวะเนี่ยจอดเฮ้ย
ลุงจอด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ลุง ลุงทำบ้าอะไรของลุงเนี่ยฮะผมอุตส่าห์กดกิ่งให้ลุงจอดแต่ป้ายแล้วลุงก็ไม่จอดแล้วเนี่ยอะไรฮะลุงพาผมมาที่โรงพักทำไม
พวกแกสองคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าฉันขับพาพวกแกสองคนมาที่ทำไม
นี่ อะไรของลุงเนี่ยฮะ
พวกแกถูกจับได้พวกโจรล้วงกระเป๋า
อะไรนะคะโจรล้วงกระเป๋าอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยนี่พวกแกสองคนเป็นใครกันวะ
ก็เป็นตำรวจไง
เฮ้ย
ว่าไงนะ มีโจรล้วงกระเป๋าบนรถสองแถวกันเหรอ
ใช่ค่ะคุณตำรวจ ไม่ได้มีแค่ฉันนะคะที่โดน ยังมีเจ้าทุกข์อีกหลายคนเลยค่ะที่โดนล้วงกระเป๋า
เข้าใจแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะลงพื้นที่ไปสืบหาพวกโจรล้วงกระเป๋าคนนั้นเอง
เฮ้ย ปล่อยผมด้วยผมไม่ใช่โจรมาจับผมแบบนี้ได้ไงฮะหลักฐานก็ไม่มีมากล่าวหาผมไม่ได้นะ
หลักฐานเหรอ โน่นไง
เชี่ย กล้องมาอยู่นี่ตอนเมื่อไหร่วะ
ไม่ใช่มีแค่หลักฐานนะ ยังมีตัวพยานบุคคลยืนยันด้วย
กระเป๋าตังค์ฉัน
ป้าก็แค่ขโมยมาจากไอ้พวกโจรนี่อีกทีหนึ่งเท่านั้นเอง
ขอบคุณป้าดามากนะครับ ที่ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
ยินดีเสมอ
นี่ ป้าปลอมตัวมาเป็นสายของตำรวจเหรอคะ
ก็แค่รับจ็อบเล่นๆ ช่วยตำรวจจับคนชั่วเข้าคุก ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย นี่เมื่อไหร่กูเนี่ยนี่เราโดนตำรวจซ้อแผนเหรอ
ตอนแรกอ่ะฉันก็คิดว่าคุณเป็นคนดีเป็นสุภาพบุรุษแต่ที่ไหนได้ก็เป็นพวก18มงกุฎ <laughs> ดีนะที่กรรมมันติดจรวดเร็วขนาดเนี้ยอยากจะขโมยของคนอื่นแต่ขโมยไม่สำเร็จแถมยังโดนล่อจับต่างหาก
โอ้ยรู้แล้วนะไม่เห็นต้องย้ำขนาดนี้เลย
แค่นี้มันยังน้อยไปสิกับพวกคนเลวๆที่เป็นขยะสังคมแบบพวกแกสองคนอ่ะคุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะจับให้ขังลืมไปเลยค่ะ
ไปเข้าคุกไป
อ๋ออ๋ออ๋อผมเข้าใจแล้วครับโอเคครับผมกำลังไปครับ ครับผม พี่ครับพิซซ่ามาส่งแล้วครับพี่ พี่ครับ พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
โอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วเร็วเอามา
แป๊บนึงนะพี่ เฮ้ยพิซซ่าหายไปไหนหมดวะ
เฮ้ยหมายความว่าไงวะนี่พิซซ่าหายเหรอ
เฮ้ย
แกต้องรับผิดชอบนะเว้ย
พี่ผมขอโทษพี่ผมไม่รู้จริงๆพี่
แม่ แม่อยู่ไหน
แม่งเอ้ย รอตั้งนานไม่ได้กิน แบบนี้ โทรไปร้องเรียนมันโดนไล่ออกให้หมดเลยดีกว่า
โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่เบย์พี่ปล่อยฉันไปเถอะนะ
ปล่อยให้โง่เหรอฮะ กว่าฉันเนี่ยจะหลอกแกมาได้เนี่ย ฉันเสียเงินไปเท่าไหร่รู้บ้างไหม
แต่เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอพี่
<laughs> ฉันไม่เคยนับแกเป็นน้องเว้ย แกมันลูกคนละแม่ ตั้งแต่แม่ฉันตายไปเนี่ย พ่อฉันก็เอาแกกับแม่แกเข้ามา ฉันละโคตรเกลียดเลย ตั้งแต่แกกับแม่แกเข้ามาเนี่ย แกก็เอาสมบัติของฉันไปหมดเลย
แต่เมื่อก่อนอะ พี่รักฉัน พี่ดีกับฉันไม่ใช่เหรอ เราเคยรักกันนะพี่
นางโง่ นี่ ที่ฉันต้องทำแบบนั้นเนี่ย ก็เพื่อให้พ่อเนี่ยรักฉันเว้ย แต่พอพ่อฉันตายไปเนี่ย พ่อฉันก็กลับยกสมบัติให้แกทั้งหมดอ่ะ เนี่ย แกต้องเซ็นโอนสมบัติของพ่อฉันเนี่ยกลับมาให้ฉัน ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย แกจะได้ไปอยู่ในนรกกับแม่กันแน่
ลุงเบจะฆ่าแม่เหรอ แม่จะตายไม่ได้นะ ลุงเบใจร้ายเกินไปแล้ว
ใช่ แกต้องเซ็นเอกสารให้ฉัน แล้วนี่ฉันเอาเอกสารไปอยู่ไหนวะ โทรหาเสียก่อนดีกว่า ฮัลโหลเสียครับ เสียอย่าลืมที่เรานัดกันไว้นะครับคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาสาวๆสวยๆเนี่ยไปส่งให้เสียถึงที่เลย รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับเสีย แล้ว เรื่องราคาล่ะครับ <laughs> ได้เลยครับเสีย ยินดีที่จะทำธุรกิจร่วมกันนะครับ เอาเอกสารไปไว้ไหนวะเนี่ย เฮ้ย มันอยู่ตรงนี้นี่หว่าก็เห็นแวบๆอยู่อะ อยู่ข้างล่างวะ
แม่จ๋า
ชีต้า นี่ลูกมาได้ยังไง
แม่อย่าเพิ่งถาม เราต้องรีบหนี ลุงเบจะเอาแม่ไปขาย
เจอแล้ว ได้มาแล้วเว้ย เฮ้ย กุญแจหายไปไหนวะ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยใครวะ
ชีต้าไปซ่อนในตู้แล้วลูกเร็ว
ไหนมันอยู่ไหน
อะไรกันนะพี่
แกไม่ต้องมาทำเป็นตอแหลเลย ไอ้คนที่มันช่วยแกแล้วมันอยู่ไหน
ไม่เห็นจะมีใครสักคนเลยอ่ะพี่เบ พี่ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันสัญญาว่าถ้าพี่ปล่อยฉันไปอ่ะฉันจะยกสมบัติทุกอย่างให้พี่เลยขอแค่ให้ฉันได้กลับไปหาลูกเท่านั้นเองพี่นะ
<laughs> นี่ ไอ้เรื่องโอนสมบัติเนี่ย แกก็ต้องเซ็นให้ฉันอยู่แล้ว แต่ถ้าแกหวังว่าให้ฉันเนี่ยปล่อยแกไปเนี่ยฉันไม่ปล่อยแกไปหรอกเว้ย <laughs> คนแบบแกเนี่ยนะ มันต้องถูกส่งออกนอกประเทศ ให้ไปเป็นผู้หญิงหายตัวนั่น
พี่เบย์ ถ้าพี่ไม่เห็นแก่ความเป็นพี่น้องอ่ะพี่ก็ควรเห็นแก่ความเป็นมนุษยธรรมบ้าง
ไม่สนเว้ย รู้ไว้แค่ว่าฉันเนี่ยเกลียดแกก็พอ เซ็นยกสมบัติให้ฉันซะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนและกระทืบแก
เจ็บ
เร็วๆ
พี่เบย์ปล่อย
ไม่ใช่ดิวะ ดีมาก เนี่ยฉันจะบอกเลยนะ ใครหน้าไหนที่มันมาช่วยแกเนี่ย มันต้องตาย และแกก็อย่าคิด ว่าฉันเนี่ยจะหาตัวมันไม่เจอ <laughs>
ชีต้าออกมาได้แล้วลูก
แม่จ๋าเราไปกันเถอะ
ไปลูก มาเร็วๆลูก ระวังนะ
<laughs> เนี่ย พวกแกจะไปไหน คิดว่าจะหนีฉันรอดเหรอไม่มีทางเว้ยไอ้หนึ่งเด็กบ้ามาได้อยู่นี่นะมาได้
เฮ้ยพี่เบ อย่านะอย่าทำร้ายหลานนะพี่เบ
อยากลองของมากใช่ไหมได้
พี่เบ
หยุดนะ ยกมือขึ้น นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไอ้ ใครมันแจ้งตำรวจวะ ไอ้เจ็บ
คุณตำรวจมาตามสัญญาณที่หนูให้ไปใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยนะหนู เปิด location เป็นด้วย
และหนูก็เปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดด้วยนะคะ
แบบนี้นี่เองอ่ะคุณตำรวจเนี่ยคงตามสัญญาณมือถือได้ทัน ลูกเก่งมากๆเลยอ่ะชีต้า
ไปโรงพัก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณตำรวจฉันขอคุยกับเขาก่อนค่ะ พี่เบ พี่น่าจะเข้าใจพ่อผิดแล้วแหละที่พ่อไม่ยกสมบัติให้พี่อ่ะเพราะพ่อรู้ว่าพี่ติดการพนัน และที่พ่อยกสมบัติให้ฉันอ่ะเพราะพ่อรู้ว่าฉันเนี่ยจะไม่ผ่านสมบัติของพ่อ และพ่อเนี่ยก็ยังสั่งให้ฉันให้เงินเดือนพี่ทุกๆเดือนอีกด้วย พี่ยังคิดอีกเหรอว่าพ่อไม่ได้รักพี่อ่ะ
แล้ว ทำไมแกถึงเพิ่งมาบอกฉันตอนนี้วะ พ่อ นี่ผมเข้าใจพ่อผิดไปจริงๆเหรอ
รู้ตัวตอนนี้มันก็สายไปแล้ว ตอนนี้ที่ที่เหมาะที่สุดกับแกก็คือคุก ไป